น้องแมนยูครับวันนี้ฝึกเลข8ครับ ไปลูกไป น้องแมนยูถ้ามันจะดับแล้วกำคานนะลูกนะ ไป เก่งมากครับ หลังจากเล่นน้ำเสร็จครับ วันนี้อยู่กับแมคโครทั้งวัน เล่นน้ำเสร็จแล้วก็ กินไก่เสร็จแล้วก็ ลุยครับ เอาจริงเอาจังมากครับเด็กคนนี้ น้องแมนยูครับ ชินโจนะบินโชว์ประกบแล้วครับเลข8ฝากติดตามช่องชินโจมอเตอร์คอร์สแล้วก็ช่อง วันว่างๆครับครับผมโอ้เก่งมากครับเลี้ยวทางบังคับแคบขาไม่ถึงได้ครับ โอ้ขับขึ้นเนิน เลี้ยวโค้งเยอะๆหน่อยโค้งเยอะๆหน่อย โค้งเยอะๆหน่อยครับผมครับผมเยี่ยม มีชินโจคอยควบคุมครับ สอนน้อง สักวันหนึ่ง เขาจะเป็นเด็กที่เก่งครับ นี่เพิ่งจับรถคันนี้วันนี้ วันที่2ครับ สุดยอดครับ ทีม ไป สตาร์ทให้น้องหน่อย จับแล้วให้เขาสตาร์ทหน่อยจับใช่เขาสตาร์ทยังไม่ได้ขาไม่ถึง พี่ชุ่มโคราชครับทีมงานเล็กร่มบิน แล้วทางนู้นก็ พรานลง อะไรนะ ภาษาโคราชว่าไงนะ แกก็ตั้งชื่อตัวเองเพราะมากครับ ลมแรงนิดนึงครับแต่เล็กร่มบินสุรินทร์ก็นะครับด้วยการที่เขาว่าเขาเคย ยอมรับว่าผมบินไปได้ไงกองเสม็ดคนเดียวแต่ตอนนี้เขาก็เลยไม่แสดงท่าทีให้ผมเห็น เมื่อเช้าบินไปแล้วประมาณ2 ชั่วโมงครับ F16 ไม่กล้าบินผ่านเลยครับเดียว <laughs> ปกติ F16 จะบินทดสอบเครื่องทุกเช้า2 ลำเมื่อเช้าเห็นเล็กบิน F16 ไม่มาเลยครับ เมื่อเช้า F16 ไม่มา เฮ้ ชม เมื่อเช้าเล็กบิน F16 ไม่มา
สูงเกินหรือเปล่า ก็จะลองบินทดสอบกับ ลมประมาณ25 น็อตขึ้น
แรงแรงลมแรง เดี๋ยวเราไปชมกัน ดูควันนะก่อควันไว้แล้ว
ใจไอ แล้วก็มีสัญญาณไฟครับสัญญาณควัน
สัญญาณควัน
ต่อไปดูทางผมครับ
ฝากช่องYouTube พรานมง
ขยอขยแยครับ
ครับฝาก
ทีมงานพันหม่องขยอขยแยครับ
ครับแปลว่า
เลอะเทอะเปื้อะเปื้อนครับ
ครับอีกช่องหนึ่งไว้ เป็นขวัญใจด้วยครับ ก็มีจับงูเห่ามีรื้อถอนโดยไม่รับอนุญาตเลยครับ
ครับ
ไอ้ที่รื้อถอนไม่รับอนุญาตนะไปเป่าผึ้งป่า แล้วก็นี่ครับทีมตกเบ็ดปลาชะโดโอ้โห ทีมงานนี้สุดยอดเหมือนกันครับ ครับ เดี๋ยวไปดู
ไม่ถ่ายด้วย
อามขึ้นข้างบนนะชินโจขับข้างล่างเป็นเลข8โค้งเยอะๆอะไรนะ บีมว่าไงบีม ไม่รถพวกนี้มันขับได้สั้นๆน้อง มันยาวไม่ได้ไงมันถึงแรง มันไม่เหมือนเอนดูโร น้องก็ไม่เคยขับไงสเตอร์มันใหญ่ไง มันก็จะแรงปูดปูดเวลาโดด พอไปยาวๆหมด พอสเตอร์มันเยอะแล้วมันหมด อันนี้รู้นะเพราะว่าเขาเป็นนักแข่งเขาได้ <laughs> ตอนนี้ยังหาโครงอยู่
โดดที่ในหลังหักทีครับ
เล็กครับ นะข้างล่างนี่จะเป็นบ่อลึกประมาณเมตรหนึ่งนะ แจ้งให้ทราบก่อน ที่ ต้องให้เขาขึ้นตั้งแต่ตรงนี้หรือดึงขวาออกมาก่อน อ้ามขึ้นมาข้างบน อ้ามขึ้นมาข้างบนให้น้องก็ขับข้างล่างมันเลข8อ่ะ เขาวนลำบากนิดนึง ห้ามขึ้นมาข้างบนเดี๋ยวจะบิน อันตรายมากใบพัด
ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
ไม่ให้เขาอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
ห้ามแต่ห้ามขึ้นมาข้างบน เพราะว่าอันตรายมากใบพัด เล็ก ดูแนวควันนะน้อง เฉียงบนถนน ถ้าเกิดว่าไปแล้วมีบ่อข้างล่างเลยสะพานไปนะเบรกทันทีน้อง
หน้าต้นกล้วยนะแนวต้นกล้วยไปเลย
รถเครื่องมันไม่แรงพี่แต่ว่า ปิดที่ไม่หมดเลยให้ได้ขึ้นได้ พี่ท่าทางพี่เป็นไงบ้าง ผมเห็นท่าทางพี่เป็นไงบ้างพี่อะไร พี่อยากบินหรืออะไร อ๋อโอเค ขาก่อนน้อง ขาก่อน ก็ ดึงหน้าดีกว่าครับ ดึงหน้าดีกว่า ก็เดี๋ยวจะบินไปให้คนงานก่อสร้างดูเป็นขวัญตาหน่อยครับเมื่อเช้าตื่นมาก็เดินมาครับ เดินมาเลยไปบ้านลำโพง2 กิโลแล้วเดิน นี่แค่นี้ก็จะขึ้นแล้ว ขยับมาทางซ้ายนิดนึง เยี่ยม นี่เขาก็ไม่อยากบินนะโดนบังคับ ก็เรียกไฟบังคับครับ คนที่บังคับก็คือพี่ชุ่มกับพี่ <laughs> วุฒินะครับ ขยับมาทางนี้ น้องขยับมาทางซ้ายครับ ติดเครื่องครับ เดี๋ยวพี่กุญแจรถอยู่ไหนเดี๋ยวพี่ขยับรถออก เล็กกุญแจรถอยู่ไหน อยู่ในรถ พี่ดึงหน้าด้วย เฮ้ย ไหน อย่างนี้แรงไหม เครื่องแรงไหมอย่างนี้
แรงนิดเดียว แค่แรงมากเดี๋ยวท้องเยอะ
แต่ได้ใช่ไหมแรงได้
งานเข้าเลย ปลายปีก เกี่ยวปลายไม้หน่อยนึง ตั้งทาง
จริงๆแล้วลมมาทางนี้นะ อ๋อแกดึงออกซ้ายแกดึงออกเองความสามารถส่วนตัวสูง อันนี้ก็แกไม่ค่อยอยากบินเท่าไหร่แต่พี่วุฒิกับพี่ชุ่มอยาก เจอ
ไม่ได้บินนานอยากเห็นเจอ
ไม่ได้อยากเห็นเขาบิน
พี่ครับเก็บของแล้วขยับรถให้แกหน่อยครับเอาลงข้างต้นไม้นะเผื่อแกจะลงตรงนี้ครับ ไหนครับ
ดูใกล้ๆมอไซค์ออก ลงในหลุมเลย
นี่ลงนี้ดีกว่า ตรงนี้ปลอดภัยกว่า ลมแรงนิดนึงครับแต่แกก็บิน ลมแรงมาก <laughs> โอเคสู้กับลมดูเร็ว พี่ให้แกขยับอยู่นี่ขยับนี้ พี่ชม ถอยมาถอยมา แต่ถอยไม่เป็นพี่ไปกดต้องกดปุ่มแล้วดันเข้า ได้แล้วได้แล้วได้แล้วถอยมาพี่ถอยมา ไปแล้วครับ เอ๊ะไอโฟนอะไรเนี่ยภาพชัดเหลือเกิน โอ้ครับทำไมภาพชัดเหลือเกินดู ดิ ดูตรงนี้ดิ ชัดมาก
เราไปถ่ายครับ
เกือบขึ้นไม่ได้แล้ว
เห็นเหรอ
เออ ล่มชนต้นไม้อ่ะ
มองมาเห็นเหรอ พาให้น้องขับเลข8แล้ว ดันให้สวยๆให้หน่อย ตอนนี้ดันให้สวยๆให้หน่อย ดันเนี่ยถนนดันอะไรหน่อย ก็ดันไปพี่คิดว่าตรงไหนมันไม่เรียบพี่ก็ดันให้เรียบๆหน่อยเนี่ยรถขึ้นลงให้สบาย ปรับไปแล้วเที่ยวหนึ่ง พี่ลองปรับหน่อยก็ได้ เอาเลยนะพี่นะ พี่รออะไรอ่ะ
สารมันหัก
เหรอ
จากมันจะได้ดีไหม
เอาเท่าที่ได้พี่เนี่ยดันให้เรียบๆเนี่ยพี่อย่างเงี้ยให้เนี่ย
เอาแค่รอยถนนใช่ไหม
รอยถนนแล้วก็นู่นไปถึงนู่นเลยพี่นู่นถึงถนนตรงนี้ด้วยโอเคนะพี่เริ่มเลย ขอบคุณครับพี่ครับ ไปกินน้ำก่อนก็ได้
ไม่เป็นไร
ครับ